ในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางโรงเรียนสตรีวรรณคดีไทยนะครับ มิสตรีชัยภูมิ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับลำดับต่อไปจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะครับ ในกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการชัยรัตน์เจริญสุข ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีชัยภูมิรับฟังคำกล่าวรายงาน
โฟกัสที่ครู พิธีกรนะครับ
มอบเกียรติบัตรและกล่าวเปิดงานตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
รู้ภาษาไทย
และขอ
และนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทุกคน ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ก็ได้ไปถึงตรงโน้นอ่ะ
และขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย ข้าพเจ้าขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมาของการดำเนินโครงการ เพื่อให้ท่านได้ทราบโดยสังเขปดังนี้
กดถ่ายเรียบร้อยครับ
กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย เป็นกิจกรรมที่ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
พี่นนท์จะจะเอากี่วิ
ได้จัดขึ้นทุกปีการศึกษา
เอากี่วิ
ทุกเดือน
แต่จะถ่ายตรงเขาพูดจบเลย
มิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนเกิดของสุนทรภู่ และมีการบูรณาการกิจกรรมวันภาษาไทย ให้อยู่ในกิจกรรมวันเดียวกัน โดยฝึกให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และระดับชั้นอื่นๆ ได้แสดงศักยภาพของตน ผ่านการแข่งขันทักษะทางภาษาไทย การแสดงต่างๆ และผ่านกิจกรรม Walk Rally โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและสืบสานมรดกทางวรรณศิลป์ของสุนทรภู่ ให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าและวัฒนธรรมไทย
อืม
สอง เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทยของนักเรียน รวมทั้งเพื่อยกมาตรฐานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยในสถานศึกษาให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดียิ่งขึ้น สาม เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกด้านความคิดสร้างสรรค์ และมีส่วนร่วมในการแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านภาษาไทย ได้แก่ กิจกรรมการอ่านจับใจความ กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้วรรณคดี กิจกรรมการอ่านทำนองเสนาะ กิจกรรมการเขียนเรียงความ และกิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ สี่ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและการใช้ภาษาไทย ผ่านการแสดงของนักเรียนในชุดการแสดงระลึกคุณกวี สดุดีสุนทรภู่ การแสดงอนุรักษ์ ภาษาไทยกำหนดศิลาจารึก และการประกวดตัวละครในวรรณคดี ชี้สตรีชัยภูมิ สองพันยี่สิบสาม ห้า เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความสามารถทางด้านภาษาไทยแก่นักเรียน ตามศักยภาพ ด้วยการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม Walk Rally ได้แก่ กิจกรรมเปิดพจนานุกรมเรียงคำ กิจกรรมแยกร่างภาษาไทย กิจกรรมจับคำใส่กระด้ง ที่นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง หก เพื่อเชิดชูสุนทรภู่กวีเอกของไทยและของโลก ผ่านการชมผลงานของสุนทรภู่ด้วยการแสดงละครนอกเรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรและกิจกรรม Walk Rally
รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงสายขวัญภูลองเท่ม หนึ่งทับสาม ขออนุญาตให้รับเป็นชุดนะครับ
บันทึกเรียบร้อยครับ
กิจกรรมการอ่านจับใจความสำคัญระดับม.ปลาย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาววรันธรกระบี่ศรี นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวชนนิชาลากอ นักเรียนชั้นม ห้าทับหก รองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวสสวัสมนกองโพธิ์นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ระดับม.ต้น ชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงปุณการเขียวอ่อน นักเรียนชั้นม สองทับสอง เด็กหญิงอภิญญาพรอินทประจบสองทับสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงกฤตยาศรีป่า นักเรียนม สามทับสอง เด็กหญิงพรธีราศรีป่า นักเรียนชั้นม สามทับสอง รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กชายดามมีสุวรรณม สามทับสอง เด็กชายจักรพัฒน์พงษ์คงชัยภูมิม สามทับหนึ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมคู่นะครับในกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่แฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ระดับม.ปลาย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวสัสิธรวราหุลม หกทับสิบสาม นางสาวประภาวรินทร์คงเพชรศักดิ์ม สี่ทับแปด รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวนวพรผลประเสริฐม หก ม สี่ทับเจ็ด นางสาวพรหมชนกแก่นจันทร์ม สี่ทับเจ็ด รองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวสุพิญญามาสันเทีย นางสาว สุพิชยาพรประภัยม หกทับสิบสอง ครับ กิจกรรมการอ่านทำนองสนอระดับม.ต้น ชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงกัญญาพักชวนชัยภูมิม สามทับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงวริสิตาพ่วงมาม สามทับสี่ รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงนิชาวันเมืองพินม สามทับสิบสอง ครับ การอ่านทำนองสนอระดับม.ปลาย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวกัลยากาศสันเทียม สี่ทับสาม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวจิราพรสุวรรณธาดาม ห้าทับเก้า รองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวสุภรตาแพงหอมชั้นม หกทับหก ครับ กิจกรรมการเขียนเรียงความระดับม.ต้น ชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงอนันตพรนนตศรีม หนึ่งทับสาม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิง กรกนกสินธุวงศานนท์นักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงแพทองชวดชัยภูมิ นักเรียนชั้นม หนึ่งทับห้า กิจกรรมการเขียนเรียงความระดับม.ปลาย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวปุญญวีภักดีวัฒนานุกูล นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวพรปวีอิ่มสุคน นักเรียนชั้นม ห้าทับสอง รองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวปิยฉัตรไฝชัยภูมิ นักเรียนชั้นม ห้าทับเจ็ดครับ กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้วรรณคดีไทย ระดับชั้นม.ต้น เป็นกิจกรรมคู่ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงจุฑามณีสบายจิต เด็กหญิงทิพวรรณฉัตรจันทร์ศรี นักเรียนชั้นม สองทับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงณัฐพรลือชัยพา เด็กหญิงพัชราพรตุมพิไล นักเรียนชั้นม สามทับสี่ รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงพัชชาอุดมรัก เด็กหญิงสุธิตามีเข้านักเรียนชั้นม สามทับสิบเอ็ดครับ กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้วรรณคดีไทยระดับม.ปลายชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวปุญญวีภักดีวัฒนานุกูล นางสาววรันธรกระบี่ศรีนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวนภัสว่าวชัยภูมิ นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง นางสาวสวัสมนกองโพธิ์ หกทับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวศิศิมาสมมา นางสาวทวรัตน์นาคาแก้วนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งครับ และกิจกรรมสุดท้ายเป็นการแต่งคำประพันธ์ระดับม.ต้น ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาววริสิตาพ่วงมา เด็กหญิงณัฐวิภาใจชัยภูมิ ชั้นม สามทับสี่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงกิติยาศรีปราด เด็กหญิงพรธีราศรีทอง นักเรียนชั้นม สามทับสอง รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงพัชชาอุดมรัก นักเรียนชั้นม สามทับสิบเอ็ด เด็กหญิงอาริสาบุญรัตน์ นักเรียนชั้นม สามทับสิบเอ็ด ครับ กิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ระดับม.ปลาย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวลลิตาเที่ยงเกต นางสาวณัฐรุจาอินนนท์ นักเรียนชั้นม ห้าทับเจ็ด รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวการกมลบันเทิงใจ นางสาวภัทรพรภูลพุทธา นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวพรดานาคาแก้ว ชั้นม หกทับสิบสาม นางสาวเหมหงจูนเข้า นักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งครับ ครับ และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีตอนเช้า วันพฤหัส วันนี้ ก็ขอแสดงความชื่นชม กับลูกๆนักเรียนที่ ได้รับรางวัล ในการแข่งขันรายการต่างๆของ กิจกรรมวันสุนทรภู่ ซึ่งถือว่าเป็น กิจกรรมสำคัญ ในวันนี้ นะครับซึ่ง เป็นกิจกรรมที่อยู่ในการจัดเรียนการสอน ในรายวิชาภาษาไทยของพวกเรา
นี่แบบ
พวกเราทราบว่า มีความสำคัญอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกนักเรียนที่ เข้าร่วมแข่งขัน ทุกคนล้วนแล้วแต่มาแสดง ทักษะแสดงความรู้ความสามารถ นะครับเพื่อให้พวกเรานั้นได้นำสิ่งที่เราเรียนรู้มา มาวัดกันว่า ใคร ที่มีความแม่นยำมีความรู้ความสามารถณเวลานี้มากกว่ากัน ขอเสียงปรบมือให้นักเรียนที่รับรางวัลด้วยครับ ปรบมือให้ลูกนักเรียนให้กำลังใจ แล้วก็ให้กำลังใจลูกนักเรียนทุกคนนะครับที่ เข้าร่วมการแข่งขันและก็มาร่วมกิจกรรม ในกิจกรรมวันสุนทรภู่ในปีนี้ วันนี้
มันติดถอดไม่ได้ ก็ได้อยู่
ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่วันสุนทรภู่
ไม่ได้ชนะที่ต้องการ
ครูเชื่อว่าลูกนักเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก เนี่ย
ไอ้
ทราบว่าสุนทรภู่เป็นใคร
พอถ่ายแล้ว ถ่ายได้ไหม
มีความสำคัญกับวงการศึกษา
เขาเขาจะเปิดงานเขาจะยิง
ด้าน
เขายิง
ภาษาไทย ด้านวัฒนธรรมประเพณีของประเทศเราอย่างไร
อ๋อเหรอถ่ายได้
สุนทรภู่เป็นกวีเอกของโลก ที่เป็นคนไทย ได้รับการยกย่อง เป็นหนึ่ง ในบุคคลที่ถือว่า มีความรู้ความสามารถ ได้รับการยกย่องไปทั่วโลก
เออมันฟ้ามันอมฟ้าไหม
นอกจากจะเป็นกวีเอกของโลกแล้ว
พี่หนุ่มไม่ให้เอาออกใช่ไหม
สุนทรภู่ยังเป็นกวีสี่แผ่นดิน
เอาแล้วเอาแล้ว
เพราะว่าสุนทรภู่นั้นเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
มันจะมีคนจุดมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช้ชีวิตจนวาระสุดท้ายไปจนถึงรัชกาลที่สี่
เหมือนแบบปาร์ตี้อ่ะดึงปุ๊บแล้วมันมีแบบกระดาษปลิวอ่ะ เราค่อยถ่ายให้ได้
ฝากผลงานด้าน การประพันธ์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนิราศกาพย์กลอนโคลง
เออ คอยซูมคอยซูม แต่พอแกบอกว่าเปิดงานปุ๊บเราก็ค่อยดึงออกเลย
ละคร ซึ่ง
แบบ
ทำให้เกิด
เออก็เขาคงไม่นี่หรอกมั้ง
สิ่งที่เราศึกษาร่ำเรียนประวัติศาสตร์
ไม่พอแกบอกใกล้เปิดงานปุ๊บเราก็ซูมออกเลย
มาจนถึงทุกวันนี้ แม้กระทั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รายการทีวีก็ยังเอาไปทำละคร
เดี๋ยวพี่ส่งสัญญาณก็ได้
จักรจักรวงศ์
ฟังตั้งใจฟังแกพูด
วันเสาร์วันอาทิตย์เห็นไหมวันเสาร์ตอนเช้าๆเช่น พระอภัยมณี
เขารำไปทำอะไรกัน
สิงหไตรภพอะไรอย่างนี้นะ
น่าจะเตรียม นางรำ
อ๋อเหรอเขารำไปเหรอ
นะสมัยเด็กๆครูก็เคยได้ดูเหมือนกัน
มีรำนะ แต่เขารำตอนไหน นางรำมันกลุ่ม
ทุกวันเสาร์ต้องดูจักรจักรวงศ์ดูตอนเช้า
อ๋อเหรอพี่ต้องเคลียร์มาด่วนมาทีนึง
เปิดตัวพิธีกรไง
มีอิทธิฤทธิ์ด้วยนะ เป็นละครในวรรณคดีที่ อ้างอิงประวัติศาสตร์อ้างอิงวัฒนธรรมประเพณีความเป็นอยู่ของคนในอดีต นะครับพวกเราเมื่อเรียนรู้เมื่อดูแล้วก็ต้องศึกษาว่า
มันคนละ feel กับวัน วันมันเป็นผู้ปกครองเลย
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ย้อนกลับไป
สายตามันน้อยกว่า
ไม่ใช่สีสีมันสีมันดีขึ้นละ
อยู่ในคำว่าภาษาไทย ภาษาไทยมี ข้อดีอยู่สามเรื่อง นะครับมีความสำคัญอยู่สามเรื่อง
แบ็คกราวด์มีคอ
หนึ่ง เป็นมรดกทางวัฒนธรรม เห็นไหมครับว่าท่านสุนทรภู่ท่านสร้างไว้เยอะแยะมากมาย มี ทำให้เราได้ศึกษาร่ำเรียนจนทุกวันนี้นั่นหมายความว่ามันเป็นมรดก ที่ท่านได้มอบเอาไว้ให้กับพวกเราได้ศึกษาเล่าเรียน
เป็นอะไร ตามไปดูดู
เป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม
กันไหนไปบอก
นะครับเป็นมรดกที่ เหลือไว้ให้พวกเราได้ภาคภูมิใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านตรัสไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดี ที่มีภาษาเป็นของตนเอง
ไม่เขาเขายังไม่รำหรอกเขารำหลังจาก standby แล้ว
เพราะฉะนั้นจึงควรที่จะรักษาและก็หวงแหนเอาไว้
ไหน
เพื่อความเป็นเอกภาพของชาติ
ถ้าเกิดเขาจะรำก็ต้อง standby แล้วเนี่ยจะเปิดงานเฉยๆมั้ง
ท่านพระราชทานพระราชดำรัสไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า
แล้วจะประกาศคิวใส่หัวเขาออกงาน
ถ้าครูจำไม่ผิด
แต่คิวเสร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งนอกจากเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแล้ว
ตัวจะใส่หน้าผอแล้วผอจะแก
เออเขิน
ยังเป็นเอกลักษณ์ของชาติ
ผู้หมวดไทยน่าจะโดนดุ
ถ้าเรารู้ว่าภาษาไทยเนี่ย เป็นภาษาที่ มีเฉพาะประเทศเรา ในการสื่อสารประเทศลาวใกล้เคียงกัน ประเทศกัมพูชาเขาก็มีภาษาของเขา แต่เขาพูดไทยได้ พม่าฟังไทยรู้เรื่อง แต่ก็ใช้คนละภาษา ประเทศอื่นๆไม่ต้องพูดถึงว่า เขาก็มีภาษาของเขาเพราะฉะนั้นภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นพวกเราต้องตั้งใจเรียน
ไม่หายช่วงเช้าเลย
ฟังพูดอ่านเขียนให้เกิดประโยชน์
งงเหมือนกัน
นะเป็นคนไทยจะต้องฟังพูดอ่านเขียนคล่องแคล่ว
เวลาที่บ้าน
ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
บอกว่าได้ไหมเป็นไหม
สุดท้ายภาษาไทยทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความเป็นเอกภาพ ของชาติไทย ความเป็นเอกภาพหมายความว่า ทำในสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียว ก็คือใช้ภาษาร่วมกันในการสื่อสาร ในการใช้ชีวิตประจำวัน ร่วมกันเราเรียกว่าเรามีเอกภาพทาง ชีวิตทางภาษาของพวกเรา เพราะฉะนั้นสุนทรภู่พระสุนทรโวหารเนี่ย ท่านคือมรดกทางวัฒนธรรม ที่ ท่านได้สร้างคุณงามความดีได้ ประพันธ์ สิ่งต่างๆเอาไว้ให้ลูกหลานพวกเราได้ร่ำเรียนมาถึงทุกวันนี้ ก็ขอให้เราได้ตั้งใจศึกษา เมื่อทำกิจกรรมแล้ว ก็ขอให้เราได้ตระหนักรู้ว่า ประวัติศาสตร์ ของแต่ละด้านของภาษาไทยเป็นมาอย่างไร รู้ให้ลึกซึ้ง แล้วนำไปใช้ให้ถูกต้อง นะครับนำไปใช้ให้ถูกต้อง
ไปมีตอนนั้นไปต่อกันที่เลย
เพราะฉะนั้น วันนี้ต้องขอบคุณกลุ่มสาระภาษาไทย
ยังไม่ได้ยินอีกนะคนดูกันเยอะแยะเลย
นะครับที่ จัดกิจกรรม รำลึก
ยังยัง
ถึงสุนทรภู่ และก็กิจกรรมอนุรักษ์ภาษาไทย นะครับซึ่งสองกิจกรรมนี้เอามารวมกันได้ อย่างยอดเยี่ยมและก็ลงตัว นะครับ ในโอกาสนี้ ได้เวลาเหมาะสมแล้ว กับผมขอเปิดโครงการกิจกรรมวันสุนทรภู่ สู่วันภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนสตรีชัยภูมิณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่าน ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดกิจกรรมวัน